สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์วรานะคะกับช่องวิเคราะห์ดวงชะตากับอาจารย์วราค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอาจารย์ก็จะมาทำนายนะคะ ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2564 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะอาจารย์จะทำนายทั้งวันพุธกลางวันและก็กลางคืนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคนที่เกิดวันพุธนะในเดือนตุลาคมนะคะ จะเป็นยังไงบ้างค่ะ ในเดือนที่แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปได้นะ เดือนตุลาคมเป็นยังไงเนาะ ไพ่ ตัวตนขึ้นค่อนข้างดีนะคะ ก็คือเราเนี่ย มีอะไรที่โดดเด่นนะคะ เป็นที่จับตามองนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะดึงดูดความสนใจนะคะ จากผู้คนนะรอบข้างได้อยู่เสมอนะคะ ถ้าทำงานประจำก็ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็ให้การสนับสนุนดีนะคะ นั่นคือภาพรวมของตัวเราเนาะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ ไพ่เนี่ยบอกว่า เราเนี่ยมีความวิตกกังวลค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ ในเดือนตุลาคมนะคะ หน้าที่การงานเนี่ยก็มีปัญหาด้วยนะคะ ในเดือนตุลาคม มี หนึ่งนะปัญหานะคะ ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะ ถึงแม้ว่าตัวเราเราเด่นมีออร่านู่นนี่นั่น แต่ลักษณะของหน้าที่การงานมีปัญหานะ ก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดวันพุธจะต้องรับมือให้ได้นะ อาจจะต้องมีการโยกย้ายนะคะ เปลี่ยนแปลงนะคะอันสองก่อนเนาะ เบาๆก่อนก็อาจจะมีการในเรื่องของเงินเดือนนะคะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเงินเดือนอะไรนะ ที่มันอาจจะถูกลดทอนลงนะคะ รายรับ น้อยลงนะคะ แล้วก็3นะ แย่ที่สุดเลยก็อาจจะต้องมีการถูกพักงานไล่ออกนะคะ ถ้าเป็นงานประจำหรืออะไรก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายลักษณะของการทำงาน อาจจะต้องเลิกกิจการนะคะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงกิจการ หรือว่า กิจการขนาดใหญ่ก็ต้องลดขนาดลงอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นลูกจ้างนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ลักษณะที่อาจารย์บอกนะอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ก่อนนะ เพราะจริงๆแล้วตัวตนเนี่ย สามารถที่จะผ่านไปได้แหละ เราเป็นคนเก่งมีออร่า คืออยู่ที่ไหนก็มีคนสนับสนุน เพียงแต่ว่าด้วยสภาวะเศรษฐกิจณปัจจุบันนะ อย่างที่เราก็ทราบกันดีๆอยู่นะคะ ทีนี้หน้าไพ่ของคนที่เกิดวันพุธเนี่ยมันออกมาในรูปแบบนี้ นะคะ ก็คือมันมีกระบวนการเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ ความที่มันไม่ชัดเจนนะคะ มันไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังไว้ ความผิดหวังเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานเนาะค่ะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานก็เช่นเดียวกันเนาะ เพราะมันสัมพันธ์กันเลย อาจารย์ก็เลยต้องทำนายไปนะ เราก็อาจจะไปขอความช่วยเหลือใครเนี่ยก็ ไม่ได้ด้วยเนาะแล้วเราก็ไม่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือใครด้วยนะคะเราก็เลยต้องแก้ปัญหาอยู่คนเดียวภาพรวมของหน้าไพ่เดือนตุลาคมนะคะก็เลยออกมาในแนวว่าเราเนี่ยมีความทุกข์ความเครียดนะคะแล้วก็ วิตกกังวลอยู่ค่อนข้างมากนะคะแล้วก็มีอะไรที่เราเหมือนต้องมีภาระรับผิดชอบ นะคะแล้วก็อยู่ในหัวที่เราจะต้องเหมือนกับว่าต้องผ่านมันไปอะถ้าคนเคยอยู่สูงก็ไม่อยากที่จะลงมาต่ำเนาะก็คือไม่อยากล้มลงมานี่มันก็เลยเครียดจัดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เป็นกำลังใจนะคะแล้วก็หวังว่าคนที่เกิดวันพุธนะคะจะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้นะคะเพราะจริงๆแล้วอะภาพรวมนะคะของเดือนตุลาคมโดยตัวเองนะถือว่าค่อนข้างดีเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันจะมากระทบเราหรือจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราอะมันมีเรื่องนะหรือว่าปัญหาอุปสรรคเข้ามาในเดือนตุลาคมนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ยอมแพ้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ในใจเราอะ คิดว่าเราทำได้คืออยู่ที่ไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้ เรา ต้องผ่านมันไปได้คือมีความเก่งนะคะมีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ไม่ยอมแพ้กำลังใจดีนะคะแล้วไพ่สรุปเนี่ยออกมานะคะก็คือไพ่เนี่ยออกมาบอกว่าสิ่งที่เราทำมาตลอด มันจะส่งผลดี มันจะกลับคืนมาส่งผลดีให้กับเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ไม่ว่าเราจะทำอะไรเอาไว้ก็ตามนะคะไม่ว่าอาจจะเป็น ในหน้าการงานนะมีผู้ใหญ่เนี่ยเขารักเอ็นดูเขาก็จะไม่ทอดทิ้งเรานะต่อให้เราอาจจะต้องมีการอุปสรรคปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่ก็มีคนที่ support หรือว่าเป็นห่วงนะคะ หนุนแล้วก็ช่วยเหลือเราอยู่เบื้องหลังด้วยนั่นเองนะคะตรงนี้ก็จะทำให้เราผ่านพ้นไปได้ด้วยดีการเงินนะคะก็ มันมีลักษณะของการที่แบบว่า สิ่งที่มันจะต้องจ่ายออกไปอยู่พอสมควรนะคะ ถามว่าการเงินเนี่ยมันไม่ได้ดีชัดๆนะมันไม่ได้ราบรื่นนะ คะมันก็มีสะดุดติดขัดอยู่บ้างแต่ก็ผ่านไปได้ก็คือว่าอาจจะไม่ได้แบบเดือดร้อนหรือว่าล้มลงแบบ คลืนซะทีเดียวแต่ก็ยังล้มบนฟูกอยู่นะคะก็คืออาจจะมีติดขัดบ้างนะคะแต่ก็ไม่ได้เจ็บตัวนะ ลักษณะของ หน้าไพ่นะคะจริงๆเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราก็ไม่ได้คิดที่จะ ขอความช่วยเหลือใครนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเรานะคะเอ่ยหรือว่าขอความช่วยเหลือใคร ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างที่บอกไปตั้งแต่เบื้องต้นนะคะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ได้รับการสนับสนุนอยู่ตลอดคือพูดง่ายๆว่าถ้าเราเอ่ยปาก ก็มีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือนะคะหยิบยื่นนะคะหยิบมือขึ้นมาดึงเรานะคะพร้อมที่จะช่วยเราเพียงแต่ว่าด้วยความเป็นตัวเองเนี่ยเราอาจจะไม่ได้แบบไม่อยากจะไปเอ่ยปากหรือจะไปอะไรนะคะก็ลองดูค่ะว่าใครนะคะสามารถที่จะช่วยเหลือเราได้บ้างนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็อาจจะผ่านพ้นไปได้โดยที่เราจะได้ไม่ต้องเครียดอยู่เพียงคนเดียวอย่างน้อยที่สุดนะคะก็อาจจะเป็นในรูปแบบของ การขอคำปรึกษา การพูดคุย ระบายความเครียด ขอคำแนะนำ นะคะ รับฟังคนอื่นนะคะ เราไม่รับฟังสิ่งที่จะมาเหมือนมาบั่นทอนจิตใจเรานะ เพราะว่าจริงๆมันมีอยู่ มันมีคนพร้อมที่จะซ้ำเติมเราอยู่นะคะ เราก็เลือกคนนิดนึง คนที่เขาหวังดีกับเรามาตลอด นะคะ จันก็หวังว่า คนที่เกิดวันพุธทุกท่านนะคะ จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จริงๆแล้วอ่ะตัวเราเนี่ยค่อนข้างเก่งและแกร่งนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามี back นะคะ มีอะไรที่ support เราอยู่นะคะ เพียงแค่ว่าเราไม่ได้แบบเหมือนไปขอความช่วยเหลือเขาเท่านั้นเองนะคะ ไม่ว่าวิกฤตอะไรเข้ามาก็ตามนะคะ ในเดือนตุลาคม ก็ขอให้คนวันพุธทุกท่านนะคะ ผ่านพ้นไปได้แล้วก็อย่างราบรื่นมีความสุขสมหวังที่สุดเลยอาจารย์ก็หวังว่าจะ เป็นเช่นนั้นตามคำทำนายนะ ในเรื่องของความรักไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเตือนเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่า ไพ่ไม่ได้เสียอะไรนะคะ อาจารย์ก็จะไม่ชี้เฉพาะเจาะจงลงไป เราจะได้ไม่ต้องกังวล เพราะว่าจริงๆแล้วในเดือนตุลาคมเราค่อนข้างเครียดอยู่แล้ว นะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักอาจารย์ก็ไม่อยากให้เอามาเป็นประเด็นนะคะ เพราะจริงๆมันไม่ได้มีอะไร มันอาจจะเป็นแค่แบบเหมือนอะไรเข้ามาแวบๆมาหงุดหงิดนิดๆหน่อยๆนะ อะไรมาเซ้าซี้กวนใจเราไม่ค่อยชอบไง อะไรที่มันแบบมันไม่เรียบร้อย มันไม่ถูกต้อง มันเราจะค่อนข้างอาจจะจู้จี้จุกจิกนิดนึงอะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ปล่อยให้มันผ่านๆไปนะ เพราะจริงๆแล้วความรักหรือครอบครัวไม่ได้มีปัญหา เราก็อย่าเอาเรื่องเล็กๆนะคะมาเป็นปัญหานะคะ ก็ขอให้มีความสุขทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะอาจารย์ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์วราด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่อาจารย์จะนำเสนอกันในครั้งต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ